สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังโสดพี่น้องยังโสด Kobelco ยูตานิ Kobelco เอส เค ร้อยยี่สิบขีดหนึ่งว่า Mark Three แท็กเจ็ดสิบครับ ปุกกี้ศูนย์จุดห้าห้านะครับ ลูกบาศก์เมตร สีเดิมครับ ประกอบด้วยว่าผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Japan ครับ serial เก้าพัน กว่าครับ เครื่องเดิมปั๊มเดิมไฟฟ้าเต็มเอกสารอินวอย ยังโสดอยู่ครับยังโสด ลอกนาบางๆครับนะจะยากดิลอกยากดิ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ อ๋อ ไม่กล้า เจ โอ แปด ซี เอาไปลงเลนได้เลยครับนะ แท็กเจ็ดสิบ หรือเอาไปงานก่อสร้างได้ไหมน้อง หรือว่าไปขุดดินขาย ก็อาจจะมีเสียงดังหน่อย แต่บูทไม่มีแตกครับโซ่เต็ม roller หกแล้วข้างบนอีกหนึ่งครับนะ สิบสองตันครึ่งครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี หกสาม ซี บี ดี หนึ่ง อีซูซุครับสี่สูบเทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ แปดสิบห้าพลังม้าครับ เป็นรถยอดนิยมตั้งแต่ยุค เก้าสิบ จนถึงปัจจุบันครับ เก่านอกนี่ล้านกว่านะพี่น้องถ้าเก่านอกนะ ล้านสี่ล้านห้านะครับนะ control สั้นตัวนี้ serial เก้าพันกว่า แอร์เย็น ซ่อมง่ายครับอะไรหาง่าย สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ รถอยู่บุรีรัมย์ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อรองได้นิดหน่อยครับ ว่าระบบได้นะครับ ระบบได้ พูดง่ายๆว่าเดิมๆครับรถเดิมๆ ไฟท้ายเดี๋ยวใส่ให้ครับ เฟรมไม่มีผุ ตักดินก็วันร้อยกว่าเที่ยวเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ก็รุ่นนี้ประหยัดอยู่แล้ว สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เอาร็อกครับร็อก ร็อกไปแล้ว เอา เการอเการอ เดี๋ยวบิดตัวให้ดูหน่อย ได้หมดนะครับ อืม โอ้ อยู่คนละข้างพี่น้อง ไม่มีปัญหา ได้แท็กเจ็ดสิบนะครับ โอ้อากาศร้อนครับ อ๋อน้ำแอร์ครับน้ำแอร์ออก ไม่มีอะไรเครื่องยนต์ไม่มีควันแล้วนะ อ๋อ รอรถครับรอรถมา สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ